งั้นพวกเรามีศีลไว้นะคนที่มีศีลเนี่ยสมาธิเกิดง่าย ยกตัวอย่างนะถ้าใจเราไม่คิดฆ่าใครไม่คิดเบียดเบียนใครนะใจเราสงบง่าย ถ้าใจเราผิดศีลนะคิดจะฆ่าเขาคิดจะทำลายเขาใจไม่สงบ ใจไม่สงบสมาธิก็เสื่อมสิ คิดจะลักเขาขโมยเขานะไปขโมยมาแล้วอะไรเนี้ยก็วุ่นวายใจกลัวเขาจับได้ จิตใจมันวุ่นวายสมาธิมันก็เสื่อมสินะ เป็นชู้เขานะ กลัวเขาฆ่า เคยเห็นในการ์ตูนไหม ชอบไปแอบในตู้เสื้อผ้า หรือไปปีนหน้าต่างหนีอะไรเงี้ยนะมีความสุขไหม ไม่มีความสุขนะ จิตใจไม่มีความสุขไม่มีความสงบจริงหรอกนะฟุ้งซ่านคนโกหกเขาก็ต้องจำเยอะใช่ไหม คนโกหกเนี่ยนะคิดอะไรไม่ค่อยเป็นแล้ว เพราะเอา memory นะไปใช้ในการจำข้อมูลเก่าๆที่ไปโกหกคนไว้ ใจก็ฟุ้งซ่านนะโกหกคนพูดเท็จไม่สงบ นะ กินเหล้าเมายาจิตใจไม่สงบ นะงั้นศีลจำเป็นมากนะ ถ้ามีศีลนะสมาธิเกิดง่ายมีสมาธิเกิดง่ายปัญญาก็เกิดง่ายนะศีลนี่แหละเป็นปัจจัยให้ไปนิพพานได้ เพราะมันเกื้อกูลให้มีสมาธิมีสมาธิเกื้อกูลให้เกิดปัญญา นี่วันนี้ต้องเทศปิดท้าย ด้วยเรื่องศีลสมาธิปัญญาเพราะพวกที่มาเรียนเข้าคอร์สวันนี้จะจบแล้ว เดี๋ยวจบไปแล้วก็รู้แต่เจริญสติไม่ต้องรักษาศีลไปไม่รอดนะ ต้องมีให้ครบไม่งั้นอริยมรรคจะไม่เกิด ถ้าไปดูในองค์มรรคนะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ องค์มรรคสามตัวนี่นะเรื่องศีลทั้งนั้นเลยนะเรื่องศีลทั้งนั้นเลย สัมมาวาจาเนี่ยศีลข้อ4สัมมากัมมันตะนะศีลข้อ1 2 3ต้องให้บอกไหม1 2 3คืออะไร ศีลข้อ1ปาณาติบาตนะปาณาติบาตทำร้ายสัตว์ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะข้อ2ลักทรัพย์เขานะฉ้อโกงเขานะ ข้อ3ประพฤติผิดในกามนะ เนี่ยสัมมาวาจาข้อ4นะสัมมากัมมันตะ ข้อ1 2 3สัมมาชีวะการเลี้ยงชีวิตของเราต้องเลี้ยงอย่างบริสุทธิ์นะ จนไม่เป็นไรความจนไม่น่ารังเกียจความโกงน่ารังเกียจ เราอย่าปล่อยให้ค่านิยมเร็วๆมันครอบงำเราทุกวันนี้เราถูกเสี้ยมสอนให้เลวหนักขึ้นหนักขึ้นให้เห็นความเลวเป็นเรื่องปกติ อย่างนักการเมืองบางคนมาสอนพวกเรานะว่าโกงไม่เป็นไรคอร์รัปชันไม่เป็นไรขอให้มีผลงานนะ นี่สอนสิ่งที่เลวร้ายให้เรานะ เราต้องไม่เชื่อฟัง นะ ชาวพุทธเราต้องสะอาดนะในการดำรงชีวิตนะในการจะอยู่การจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องสะอาดพอนะ ถ้ารู้สึกว่ายอมสกปรกได้ กิเลสมันล้างไม่ได้จริงดอก นะของหยาบๆยังล้างไม่ได้เลยนะการจะมีชีวิตอยู่ในโลกให้สะอาดยังทำไม่ได้เลยจะทำใจให้สะอาดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย งั้นเราต้องเลี้ยงชีวิตนะจนไม่เป็นไรนะอย่าไปอายกับความยากจนให้อายกับความชั่วร้ายนะ แล้วก็อย่าไปยกย่องคนชั่วร้ายที่ร่ำรวยด้วย นะ มันช่วยกันสร้างค่านิยมที่เลวให้มากขึ้นมากขึ้นนะสังคมของเราทุกวันนี้ถึงร้อนเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดทุกหนทุกแห่งแล้ว เพราะว่าเราช่วยกันสร้างค่านิยมที่เลวๆนานาชนิดขึ้นมา เช่น ใช้วิธีอะไรก็ได้เพื่อบรรลุผลสำเร็จ นี่เป็นค่านิยมที่เลวร้ายมากเลยทุกวันนี้ดูสิบ้านเมืองจะเป็นยังไงมันเป็นอนาธิปไตยนะ อะไรก็ได้ขอให้สำเร็จเถอะ เนี่ยมันจะอยู่กันไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจนะรักษาศีลนะรักษาศีลเลี้ยงชีวิตของเราให้บริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในองค์มรรค